ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ขอพาส่องนะครับ เหรียญของหลวงพ่อพูลวัดไผ่ล้อมนะครับ แต่รุ่นนี้ครับ แต่ว่าไม่ใช่ ยันเก้ายอดนะครับ ไม่ใช่นะครับ ที่จะพาส่องก็เป็นรุ่นสมโภชอายุวัฒนมงคล เก้าสิบ ปีนะครับ พระครูปุริมานุรักษ์นะครับ หลวงพ่อพูลอัตรักโขนะครับ วัดไผ่ล้อม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่ครับคือเหรียญปกเกล้าท้าวเวสสุวรรณนะครับ คือเหรียญนี้ครับ จำนวนการสร้างไม่มีไม่ไม่ไม่ได้บอกมานะครับ ก็ให้ดูโบชัวร์ก่อนนะครับ นี่คือโบชัวร์ตอนปีนั้นเลยครับ ปี สี่ห้า นะครับ นี่ครับ ก็คือเหรียญจริงนะครับ เนื้อทองแดงสวยงามนะครับ ชอบครับตรงที่เป็นพระนาคปกนะครับ ปกเก้า ปกก็ เรียกปกเก้าเพราะว่าพญานาคมีเก้าเศียรเนี่ยครับ ปกเก้าท้าวเวสสุวรรณนะครับ พยายามนับให้ได้เก้านะครับ นี่ครับ ด้านหลังกล่องนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ กล่องแท้ เก็บดีครับ สกรีนยังเหมือนเดิมนะครับ ยัง ใหม่เหมือนเดิมนะครับ ซีลหน่อยนะครับ ทุกทีไม่ได้ซีลนะครับ เพิ่งมาซีลเมื่อ สามสี่ ปีนี้เองนะครับ ซีลมานะครับ ผิวเผากลับเริ่ม กลับดำนะครับ เริ่มโดนอากาศเป็นไปตามธรรมชาตินะครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงไม่มีห่วงนะครับ เหรียญออกหนาอยู่นะครับ สวยทั้งสองด้านนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณ สวยมากครับ ผมชอบ เอ่อ เหรียญที่มีท้าวเวสสุวรรณด้วย โอ้ ข้างหน้าเป็นวันเสาร์นะครับ พระประจำวันเสาร์นะครับ มีโค้ดนะครับ ครับ โค้ดอยู่ด้าน ขวามือนะครับ ด้านตรง ตรงนาคนะครับ ตรงตัวนาคนะครับ นี่ครับ ดู พระพักตร์ ของ พระพุทธรูปนะครับ ขายไข่ไก่ก่อนนะครับ ให้เขาขายไข่ไก่ไปก่อนนะครับ รถขายไข่ไก่ผ่านมาพอดี นี่ครับ ดู ลองกองก็ขายนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นหน้าปกนะครับ ทำได้สวยนะครับ สวยงามมากเลยครับ นี่ครับ เหรียญนี้ก็มีวาระในการจัดสร้างนะครับ เป็นเทศกาลตรุษจีนนะครับ ก็วันที่ สิบถึงสิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ นี่มีโค้ดนะครับ โค้ดนี้สังเกตให้ดีๆนะ ไม่ ไม่ขออภัยไม่ได้แกะซีลนะครับ ก็ส่องทะลุซีลไปเลยแล้วกันครับ สวยทะลุซีลนะครับ อยู่สังเกตเอานะครับ ก็ จากการที่นี่ครับ ก็มีการ ในวันนั้นนะครับ มีจัดพิธีอยู่ สิบ เออตั้งแต่วันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ กุมภาพันธ์นะครับ สามวันนะครับ นี่ครับให้ส่องกันนะครับ ก็มีการสวดพานยักษ์ด้วยเป็นวันนั้นผมก็ว่าผมไปนะ มีการสักยันต์ด้วยที่ที่นี่ตอนนั้นจะมีอาจารย์หนูมาสักสักให้นะครับ สักฟรีนะครับค่าครู ไม่เท่าไหร่นะครับหมายเอ่อน่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะเห็นดูอยู่ไกลๆแต่น่าจะสักให้ฟรีนะครับค่าครู อืมตามไม่ไม่ไม่ถึงสิบบาทมั้งครับ นี่ครับ นี่ก็มีสวดพานยักษ์นะครับขจัดสิ่งอัปมงคลนะครับรับวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณนะครับ เทพเจ้ายักษ์นะครับ ปราบปีศาจนะครับ มีกระบองวิเศษนะครับท้าวเวสสุวรรณในท่าน เป็นการจัดสร้างครั้งแรกนะครับของวัดไผ่ล้อมนะครับเหรียญปกเกล้าท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีพยัญด้วยนะครับพยัญสีสีพยัญท้าวเวสสุวรรณผมก็บูชามานะครับ ไปแล้วครับไข่ไก่ อ่านี่ครับสวยงามครับ ยิ่งส่องยิ่งสวยนะครับ ก็ชมกันนะครับ เนื้อทองแดงนะครับรุ่นนี้ เอ่อเท่าที่ได้เห็นนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ส่วนเป็นพวก เอ่อเงินพ่นทรายอะไรเงี้ยไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า อันนี้ดำริการจัดสร้างนะครับ จำนวนไม่ไม่ได้กล่าวถึงนะครับ โอชัว ข้อมูลก็ ไม่มีนะครับเอาเอาจากโบชัวที่เราได้มาตอน นั้นเลยครับผม นี่ครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็ เอาไว้ในเคหสถานนะครับที่ร่มเย็นนะครับให้ ปราศจากเสนียดจางไรครับแคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากพยันอันตรายจากภูตผีปีศาจวิญญาณ ไร้ญาติวิญญาณพเนจรนะครับผีตายโหง นะครับ หรือไว้ในรถนะครับ ก็จะเดินทางปลอดภัยตลอดเส้นทางนะครับ ด้วยอำนาจของ พระปกเกล้านะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผมไปนั่งพิธีก็ประมาณ ได้ถึงบ่ายสามบ่ายสี่นะครับ บ่ายสามบ่ายสี่มีสวดพันยักษ์แล้วก็ ทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับเหรียญนี้ ก็สุดยอดครับในโบสถ์ วัด ไผ่ล้อมนะครับ ก็ดูขอบนะครับ ขอบก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อา อานะครับ เหรียญเหมือนเหมือนประกบกันนะครับเนี่ยครับ สองนะครับเผื่อ อยากจะหาไว้บูชานะครับ คนเกิดวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวผมก็ไม่ได้เปิดนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกของ ถึงหลวงพ่อพูลนะครับ วัดไผ่ล้อม ก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ รวยๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ขอเดินตามรอยเท้าของพ่อ